สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ได้เวลาพูดถึงเรื่องที่หลายคนรอคอย นั่นคือโบนัสสิ้นปีครับ ผมรู้ว่าช่วงปลายปีแบบนี้ เพื่อนๆหลายคนกำลังรอคอยเงินก้อนนี้อยู่ และมันเป็นเงินก้อนที่พิเศษมากๆ เพราะมันคือรางวัลแห่งความพยายาม และหยาดเหงื่อแรงงานตลอดทั้งปีของเรา สามสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด เมื่อได้โบนัสสิ้นปีมา มาดูกันว่าทำไมเงินโบนัสจึงมักจะละลายหายไปอย่างรวดเร็ว และสามสิ่งที่เรามักจะทำผิดพลาดคืออะไรบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือกับดักความสุขชั่วคราว ที่ทำให้เรากลับไปเครียดเรื่องเงินอีกครั้งเมื่อขึ้นปีใหม่ ห้ามทำข้อที่หนึ่ง ห้ามใช้ทั้งหมดไปกับการฉลองและซื้อของที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่ม นี่คือข้อผิดพลาดที่คนทำมากที่สุดครับ ความรู้สึกว่าฉันทำงานหนักมาทั้งปี ฉันสมควรได้รับสิ่งนี้ ทำให้เราตัดสินใจใช้จ่ายด้วยอารมณ์ครับ ทำไมถึงต้องห้ามทำ การใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับการฉลองและซื้อของที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่ม เช่นการฉลองที่หรูหรา การซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใหม่ล่าสุด หรือการอัปเกรดโทรศัพท์ที่ไม่จำเป็น จะทำให้เงินก้อนนี้สูญเสียโอกาสในการเติบโตในทันที ลองนึกภาพว่าถ้าคุณนำเงิน ห้าหมื่น บาทไปซื้อของ เงินก้อนนี้จะไม่มีทางสร้างผลตอบแทนให้คุณอีกเลย ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คุณมานะได้โบนัสจากการทำงานมา หนึ่งแสน บาท เขานำไปซื้อนาฬิกาใหม่ราคา สี่หมื่น บาท และเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศแบบหรูหราอีก หกหมื่น บาท ผลที่ตามมาหลังจากนี้คือ ในเดือนมกราคมเขากลับมาด้วยความตื่นเต้นกับของใหม่ แต่เงินเก็บเท่าเดิม และกลับมาเครียดกับค่าใช้จ่ายอีกครั้ง เขาพลาดโอกาสที่จะใช้เงิน หนึ่งแสน บาทนี้ ในการเปิดโอกาสสร้างความมั่งคั่งจะเห็นได้ว่า หากเราสามารถจัดการควบคุมการใช้จ่ายตามอารมณ์ จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรามีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง และวินัยทางการเงิน ห้ามทำข้อที่สอง ห้ามนำไปลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ โดยหวังรวยทางลัด เมื่อมีเงินก้อนอยู่ในมือ คนเรามักจะกล้าเสี่ยงมากขึ้น และมักจะตกเป็นเหยื่อของการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง โดยไม่ศึกษาข้อมูลให้ดี เหตุผลที่ห้ามทำคือ โบนัสเป็นเงินที่หามาด้วยความยากลำบาก การนำเงินนี้ไปลงทุนตามคำชวนของคนอื่น หรือในสแกม หรือการลงทุนที่ซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูง โดยที่ตัวเองไม่เข้าใจหลักการทำงานเลย มีโอกาสเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินรางวัลของตัวเองไปทั้งหมด ตัวอย่างของคุณสมหญิงได้โบนัส แปดหมื่น บาท มีเพื่อนชวนลงทุนในโปรเจกต์คริปโต ที่อ้างว่าจะให้ผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือน เธอใส่เงินไปทั้งหมดโดยไม่ศึกษาการลงทุน และขาดทุนทั้งหมดจากโปรเจกต์ล่ม ผลที่ตามมาเธอ เสียทั้งโบนัส และกำลังใจในการทำงาน การลงทุนแบบมีสติ คือการพัฒนาตนเองให้เป็นนักลงทุน ด้วยการมีความรู้ในสิ่งที่ลงทุนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ห้ามทำข้อที่สาม ห้ามนำไปโปะหนี้ทั้งหมดจนหมดตัว การเคลียร์หนี้เป็นเรื่องที่ดี แต่การใช้โบนัสทั้งหมดไปโปะหนี้ จนเงินสำรองฉุกเฉินกลายเป็นศูนย์ ถือว่าเสี่ยงมากครับ เหตุผลที่ห้ามทำ แม้การปลอดหนี้จะทำให้สบายใจ แต่การไม่มีเงินสดสำรองไว้เลย เปิดช่องให้เกิดความเสี่ยงทันที ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นรถเสียหรือเจ็บป่วยเกิดขึ้น คุณอาจต้องกลับไปสร้างหนี้ก้อนใหม่ แถมยังต้องเผชิญกับเงินกู้ที่มีดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม ตัวอย่างของคุณปรีชาได้โบนัส ห้าหมื่น บาท มีหนี้บัตรเครดิต สี่หมื่น บาท เขานำเงินที่ได้จากโบนัสไปโปะจนหมด เหลือเงินติดบัญชีเพียงหลักพัน สองสัปดาห์ต่อมา มีเหตุให้ต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน ต้องจ่ายค่ารักษา สองหมื่น บาท เขาต้องรูดบัตรใบเดิม และหนี้กลับมาพร้อมดอกเบี้ยก้อนใหม่ จำได้ไหมครับว่ากว่าจะได้โบนัสนี้มามันยากขนาดไหน คุณต้องทุ่มเททำงานล่วงเวลา ต้องฝ่าฟันโปรเจกต์ยากๆ ต้องรับมือกับความเครียดและความกดดันที่สะสมมาตลอด สิบสอง เดือน โบนัสนี้ไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นเหรียญแห่งความสำเร็จ ที่แลกมาด้วยความอดทนและวินัยในการทำงาน มันเป็นเงินที่มีค่ามากกว่าเงินเดือนปกติหลายเท่าตัว ดังนั้นเมื่อเงินก้อนนี้เข้าบัญชีมาแล้ว เราต้องจัดการมันอย่างชาญฉลาดที่สุดครับ เพราะการจัดการโบนัสผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้าง Financial Freedom ได้อย่างน่าเสียดาย วันนี้ผมจึงจะมาเตือนสติ และแนะนำวิธีการจัดสรรเงินก้อนนี้แบบคนรวย โดยเฉพาะครับ วิธีจัดสรรเงินโบนัสแบบคนรวย The Wealth Allocation Formula คนรวยไม่ได้ใช้เงินโบนัสไปกับการฉลองทั้งหมด แต่เขาใช้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างฐานะให้แข็งแกร่งขึ้น นี่คือหลักการจัดสรรเงินก้อนที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองนำไปใช้ครับ โดยแบ่งโบนัสออกเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง เกราะป้องกัน Security Fund สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส นี่คือส่วนที่เน้นการสร้างความมั่นคง และเป็นการ healing ความเครียดทางการเงินอย่างแท้จริง เป้าหมาย สร้างหรือเติมเต็มเงินสำรองฉุกเฉินและเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูง ขั้นตอนที่ต้องทำ เติมเงินฉุกเฉิน นำเงินส่วนนี้ไปเก็บไว้ในบัญชีที่แยกต่างหากจนครบ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนของคุณ ถ้ายังไม่ครบ หากครบแล้วถือว่าเยี่ยมมาก พุ่งเป้าเคลียร์หนี้ หากคุณมีหนี้ดอกเบี้ยสูง เช่นบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล ให้ใช้เงินส่วนนี้ไปโปะหนี้เหล่านั้นก่อน การจ่ายหนี้ดอกเบี้ยสูงถือเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดและแน่นอนที่สุด เพราะคุณประหยัดดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในอนาคต ตัวอย่าง โบนัส หนึ่งแสน บาท ใช้ สามหมื่น บาทไปโปะหนี้บัตรเครดิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเข้าเงินฉุกเฉิน ส่วนที่ สอง เมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง Wealth Seeds ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส นี่คือส่วนที่จะสร้าง Wealth ให้คุณในระยะยาว และเป็นการใช้เงินโบนัสเพื่อการลงทุนอย่างมีเป้าหมาย เป้าหมายคือการลงทุนเพื่ออนาคตและการเติบโต ขั้นตอนที่ต้องทำ ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี นำเงินส่วนนี้ไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ เพื่อให้ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในปีนั้น เป็นผลตอบแทนที่ได้แน่นอน เพิ่มเงินลงทุนในพอร์ต นำส่วนที่เหลือไปลงทุนเพิ่มในสินทรัพย์ที่คุณศึกษามาแล้วและเข้าใจ เช่นกองทุนรวมดัชนี Index Fund หรือลงทุนในหุ้นดีๆ การทำเช่นนี้เป็นการใช้เงินโบนัสให้เงินทำงานแทนเรา ลงทุนในทักษะ หากคุณยังไม่มี side hustle หรือทักษะที่ สอง ลองนำเงินส่วนนี้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ไปลงเรียนคอร์สออนไลน์ เพื่อพัฒนาตนเอง ที่จะนำไปสู่การสร้างรายได้เสริมในปีหน้า ตัวอย่าง โบนัส หนึ่งแสน บาท ใช้ ห้าหมื่น บาทซื้อ เอส เอส เอฟ สามหมื่น บาท และลงทุนในพอร์ตหุ้นระยะยาวอีก สองหมื่น บาท ส่วนที่ สาม รางวัลแห่งความสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เราไม่ได้ห้ามการฉลองครับ แต่เราจะฉลองอย่างมีขอบเขตและมีสติ เป้าหมาย ให้รางวัลตัวเองอย่างสมเหตุสมผล และใช้เพื่อการ healing ขั้นตอนที่ต้องทำในการให้รางวัลคือใช้เงินส่วนนี้ในการซื้อของที่คุณอยากได้จริงๆ หรือไปเที่ยวพักผ่อนแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน การให้รางวัลตัวเองอย่างมีสติจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และพลังในการทำงานต่อในปีหน้า ใช้จ่ายเพื่อความสัมพันธ์ อาจนำเงินส่วนนี้ไปเลี้ยงอาหารค่ำสำหรับครอบครัว หรือซื้อของขวัญที่มีความหมายให้กับคนที่สนับสนุนคุณมาตลอดปี ความสุขที่ไม่แพง ความสุขที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่ของราคาแพง ลองใช้เงินส่วนนี้ไปกับการซื้อประสบการณ์ดีๆ ที่ทำให้คุณได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริงครับ ตัวอย่าง โบนัส หนึ่งแสน บาท ใช้ สองหมื่น บาทไปซื้อ Apple Watch ที่อยากได้มานาน และพาครอบครัวไปทานอาหารร้านโปรด เพื่อฉลองความสำเร็จร่วมกัน เพื่อนๆครับ โบนัสสิ้นปีคือโอกาสทองในการสร้างฐานะ การจัดการโบนัสด้วยวินัยและสติ คือการพัฒนาตนเองไปอีกขั้น จงใช้เงินรางวัลนี้อย่างชาญฉลาด เพื่อให้มันสามารถสร้างเงินก้อนใหม่ๆ และพอกพูนให้คุณในปี สองพันยี่สิบหก และนำไปสู่ Financial Freedom ที่ยั่งยืนครับ ขอให้ทุกคนโชคดี และมีความสุขในการจัดสรรโบนัสกันนะครับ หากคุณชอบ เนื้อหา สาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ปลุกตัวตนที่แท้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ